หายครับหายคนหนึ่งหายไม่รู้ไปไหนแล้ว
อ่ะดูน้องกี้น้องกี้
หังกี้ หังกี้เรียกหาพี่ศักดิ์แล้ว
มุด
หังกี้เรียกเรียกหาพี่ศักดิ์
มุดเข้าไปถ่ายรูปแล้ว ได้วิวที่สวยแล้วชอบใจแล้ว สวยมาก
ลงทุนมากเลยค่ะ
อ้าวมาแล้ว ช่างภาพมาแล้วไปเลย
ช่างภาพ
ช่างภาพพร้อมยังไป
ประจำจุด ช่างภาพช่างภาพประจำที่
นางแบบพร้อมแล้ว
กลางร่มด้วย อันนี้ อันนี้ใช้แสงช่วยหรือว่างดแสง
งดแสง
ป้องกันแสง ป้องกันแสงงดแสง
ลงทุนมากเลยอ่ะ
เนื่องจากว่านางแบบเรา ขาวโบ๊ครับขาวโบ๊ ผิวขาวโบ๊ก็เลยป้องกันแสงซะหน่อย
อ่ะ ดูช่างภาพเรามืออาชีพมากเลยอ่ะ
เอายางเอายาง
ช่างภาพลงทุนมากเลยอ่ะ ไม่ฝีมือนี่ถ่ายไม่ได้นะเนี่ยช่างภาพไม่ฝีมือถ่ายไม่ได้นะ ช่างภาพส่วนตัวของน้องกี้เขานะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อชมความสวยของน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อันนี้เป็นชั้นที่สี่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ อันนี้พา พาท่านผู้ชมมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกันนะครับ นักท่องเที่ยวผู้คนก็เริ่ม ทยอยมาเรื่อยๆ
ไปทางลัดแล้ว
อ้าวโน่นละ
เราแก่แล้วเราค่อยๆไปตามขั้นตามตอนให้หนุ่มสาวเขาเดินเลาะลัดไป
นักท่องเที่ยวก็ เยอะพอสมควรครับ ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆ ทั้งวันฮะ
ทยอยกันมาเนาะ
อืม
ก็ประปราย ก็อาจจะไม่เยอะเท่าที่แบบว่าทางอุทยานปล่อยให้เล่นน้ำได้เนาะก็จะไม่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
นักท่องเที่ยวก็จะน้อยหน่อย ก็จะพอมีบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะเต็มที่
นี่ ผมบอกว่าสวยที่สุดตรงด้านบน
ไหน บนไหน
ข้างบนนั่นแหละ
นี่มันคือบนนั้นน่ะใช่ไหม อันนี้ด้านล่างเหรอ หรือไง
ใช่ค่ะมันจะมาจากด้านล่าง
ด้านบนก็คือด้านนู้นสิ
ไม่ฟังไม่ยาก ไม่กับเมื่อยแต่ของว่าไปจริงโจนะเฮ้ย
เด็กน้อย
<laughs>
พาลูกมาเที่ยวนะคะลูกชายค่ะ
ลูกกี้อ่ะ
ลูกหนูค่ะ
ลูกชายคนโตเหรอคะ
ใช่ค่ะ โตแต่ โตแต่ตัว
น้องกี้บอกโตแต่ตัวนะคะ
โอ้ย
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องน้องกี้บอกว่าโตแต่โตค่ะโตแต่ตัว
อย่า ยังไม่เห็นอีสาธารณะไป
<laughs>
มวนไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะ
มีบัวบัวบัว
เอ้ย
ทำไมฉันไม่มีน้ำแบบอย่างนั้นเลยอ่ะนี่
มันยังไม่มีขั้นน้ำตกไง ขั้นน้ำตกยังไม่เคยถึง
มันไหลอยู่บ่นี่มันไหลไม่ใส่
ไหลไหลแต่ว่ามันไหลโดยแรงเฉย
นี่ก็นี่เครื่องนี้ที่เราทำ
ไหลน้ำน้ำนิ่ง
อ๋อนี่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 ต้นนี้นี่เอง
เออ
โอ้จริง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 
อบเชยอันนี้อบเชยอบเชยเมื่อก่อนที่บ้านก็ปลูกนะ
เมื่อก่อนปลูกนะเนี่ย มันตายยังไงวะเอาไปบ้านย่าใช่ไหม
มันตายใช่
เอาไปบ้านย่ามันก็ตาย
อันนี้อบเชยเนี่ย
เมื่อก่อนมี
เด็ดใบมันใบใบใบหนึ่ง เอาไว้เด็ดใบมันดมดู
ปลา
ไม่เห็นได้กินเลย
หอมนะ หอม
ที่มีปลาไหลด้วยไม่ใช่
ฮะ
ปลาปลาในลำน้ำมีปลาไหลด้วย ไม่ใช่ดื้อนะกระโดดลงไป
นี่นะโอเค
ใบมันจะหอมนะ
ไม่เห็นหอมเลย
ฮะ
ต้องขยี้ก่อนหรือเปล่าขยี้ก่อนนะ
หอมนะ ขยี้ก่อนดิ
อ๋อ
เราไม่ต้องลงหรอกเราจะลื่น
อันนี้เขาใช้เปลือกใช่ไหมเนี่ยเปลือกของมันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช้เปลือกนี่ไอ
เปลือกกับดอกลูกมันนะ
เครื่องแกงก๋วยเตี๋ยวอ่ะพวกไอ
อ๋อ
แก่นมัน
พะโล้เกลือพะโล้
พะโล้พะโล้
ต้มขาหมู
แก่นมันอะ
ก๋วยเตี๋ยว
แก่นมัน
ใช่
นี่เนี่ยเราเราไม่ต้อง
เจาะ
เครื่องพะโล้อันนี้ต้นต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นต้นต้นเล็กก็มีต้นใหญ่
ซื้อเราเก็บตามนี้เลย นี่เหรอ นี่เหรอ
เด็กหิวข้าวแล้ว
ตอนนี้เมนูอาหารใช่ไหมในหัวเต็มเลย
อันนี้บรรยากาศข้างทางที่เดินเข้าไป
อันนี้ต้นอะไรอ่ะต้นอะไรอ่ะ
หวายไง
อันนี้
ไหวเหรอ
หวายครับหวายเป็นต้นหวาย
เฮ้ยยังไม่เคยเจอเลยเนี่ย
พี่ดูยารู้ไหมว่าที่นี่ต้นไม้เหมือนที่บ้านผมเยอะเลย
มีหน่อไหม
ไหนอะหนอ
มีมีหน่อไหม
นี่หวายหวายภูเขาเนี่ยต้นใหญ่ๆอย่าง
เป็นยังไงอะ
อันนี้หวายหวาย
เงี้ย หวายภูเขา
เนี่ยเพิ่งเคยเจออ่ะ
อันนี้ต้นหวายนะครับ
เยอะไป
เขาเรียกหวาย
วายพี่น้องน้องอุ้มเขาก็เคยพอต้นหวายพี่น้องเกิดมาเขาเคยพอจ้า
ลูกใหญ่ๆนะ
สามสิบกว่าแล้วค่ะเขาก็เคยพอจ้าพี่น้องเออเงือดเงือดเงือดอันนี้เป็นอย่างมันนั่นนะ
นี่แหละลำต้นอ่ะ
เอาเหรออันนี้ตรงไหนที่เขากินได้ล่ะคัน
แต่ว่าเขา เป็นหน่อมัน
เอานอขึ้นมาใหม่นี่บอกพี่น้องตาแล้วน้องอุ้มบ่หูด้วยค่ะพี่น้อง
ใช่ ก็มา เอาหน่อเหมือนหน่อไม้
ลืมชี้พี่ยาดูต้นไอ้ต้นต้นไผ่น่ะ
อื ม
นะครับต้นหวาย
เหมือนเหมือนเหมือนที่บ้านพี่เลยไผ่นะ
อืม หน่อมันจะออกยังไงอ่ะเหมือนหน่อไม้ไหม
ก็ขึ้นนี่แหละข้างๆเหมือนหน่อไม้ขึ้นเป็นต้นขึ้นมานี่แหละมันหน่อไม้
เหรอ โอ้น้องอุ้มไม่รู้จักค่ะพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ได้ยินเสียงน้ำตกอีกแล้วเด้อค่ะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะแผ่วๆมาแล้วจะถึงชั้นและชั้นที่เท่าไหร่เอ่ยห้าหรือหกหก
เสียงน้ำตก
หกไหม
ดังมาแต่ไกลครับ ชั้นที่ ที่ห้าน่ะที่ห้าที่ห้า
ห้าหรือหก
น้ำนิ่งไหลลึก
น้ำนิ่งไหลลึก
เขาบอกว่าน้ำนิ่งไหลลึก
ไหน
นี่ไงตรงที่น้ำมันนิ่งๆอ่ะ
ป่าชายตลิ่ง
ใช่ป่ะ น้ำนิ่งไหลลึก
แหมอันนั้นมันคนละมั้งน้ำนิ่งไหลลึก
มันจะอากาศข้างทางก็ ร่มรื่นนะครับเป็น ไม้นานาพันธุ์
มันชื้นอ่ะ มันชื้นอ่ะ มันก็ไม่เย็นสักทีเดียวนะ มันก็ไม่เชิงว่าเย็นสักทีเดียวนะ
ฝนน่าจะตกบ่อยครับช่วงนี้ อากาศก็ ชื้นออกชื้นชื้นอันนี้ต้นบอน ต้นบอนครับต้นบอนมีบอนด้วย อันนี้มาถึงแล้ว น้องนุ่มกำลังเซลฟี่ตัวเอง <laughs> มาตั้งนานลืมเซลฟี่ตัวเอง <laughs> เซลฟี่ใส่ต้นนี้แหละ
เอาเนี้ยเหรอ
หางนกยุง
เอานี้เลยไง
หางนกยุง
ที่บ้านไม่มีต้นหางนกยูง
อืม
แน่ เอากล้อง เอาเป็นไรอ่ะโทรศัพท์เป็นไรอ่ะ
โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้ทั้งนั้น
อ๋อ
ภาพปริศนา อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นไหนทางน้ำไหลครับ ตรงนี้เวลาฝนตกก็จะเป็นร่องน้ำ น่าจะเป็นทางน้ำไหลมาก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็มาทำเป็น เหมือนฝายกั้นน้ำไว้นะครับ ป้องกันน้ำไหลกัดเซาะ เรียกว่าฝายชะลอฝายชะลอน้ำ นะ อันนี้ชั้นที่ห้านะครับเรามาเดินทางมาถึงชั้นที่ห้ากันแล้ว นะ นี่ความสวยของชั้นที่ห้า นี่นี่อยากบอกว่า ตรงนี้คลาสสิกมากเลยครับเป็น เถาวัลย์เป็นเถาวัลย์นะครับ อ่าตรงนี้จะ สามารถนั่งได้ครับตรงนี้ตรงนี้สามารถนั่งได้ก็ดูแล้วก็มีร่องรอยของการนั่งของนักท่องเที่ยวนะครับ ดูมันจะเรียบเรียบซะหน่อย นะฮะดูจะเรียบเรียบซะหน่อย หนูๆมานี่เร็ว เดี๋ยวเรียกน้องอุ้มมาสาธิต ทดสอบนะครับว่าจะนั่งได้หรือเปล่า
อะไร
<laughs> วางยาซะแล้ว ลองลองนั่งดูดินั่งได้ไหม
นั่งได้เหรอเขาไม่ด่าเหรอ
นั่งได้นั่งได้
เขาไม่ด่านะตกปะเนี่ย
ลองดู
เอานะเอาแน่นะ
ได้เชื่อนี่ น้องอุ้ม
ตายตายตาย
หลงกลเราแล้วครับตกหลุมพรางแล้วครับน้องอุ้มตกหลุมพรางแล้ว นั่งได้นั่งได้ ยกขาด้วย
ฮะ
ยกขาขึ้นด้วย
หลบหลบพี่เขาหน่อยข้างหลังเฮ้ย ตาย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 เรื่อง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 เลยอ่ะ ขาสั่นเลยอ่ะ แล้วหนัง
นั่งได้จริงๆครับ
โอ้
ท่านผู้ชมนั่งได้จริงๆครับไม่น่าเชื่อ น้องอุ้มของเรา หลังจากที่โดนหลอกให้มานั่งครับ
อ้าว
ปรากฏว่านั่งได้จริง
ไหนบอกว่านั่งได้ค่ะ
ๆ เป็นความ
อ้าว
น่าทึ่งของธรรมชาตินะครับ ที่รังสรรค์ เกิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ได้แบบ
โกหกอ่ะ
ได้ feel มากครับได้ feel มาก
พี่อยากโกหกหนูอีกแล้วว่า
<laughs> ไม่เป็นไรปลอดภัยดูแล้ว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 
ดูแล้วปลอดภัยแต่ดูเหงื่อน้องอุ้มก่อนนะคะ คือแบบก็กลัว ก็บอกว่ามั่นใจว่านั่งได้นั่งได้การันตีนะ สุดท้ายโดนหลอกครับ โอ้ยพี่ยาอีกแล้วว่าตลอดน่ะ โธ่
สนุกไหมล่ะ
ต้องเอาคืน
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกแต่เหงื่อแตกเลยอ่ะ
เดี๋ยวนั่งด้วยนั่งด้วยเดี๋ยวลองลองเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เอานะ ได้มาลองดู นี่ ต้องโดนเอาคืนค่ะ ลองเลยไหนบอกว่า
ลอง
เออ น้องอุ้มทำได้พี่ยาก็ต้องทำได้จ้ะ เอาเลย นั่งเดี๋ยวนี้ ไม่นั่งอะโดนด้วย
โอ้ยทำไมทำไม เออ
เออ โอ้โห เฮ้ย
อืม
จะได้ไหมคะ
ได้เหมือนกัน
เอาขาขึ้น
ได้เหมือนกัน
เอาขาขึ้นเดี๋ยวนี้เลย ไม่ ขายังไม่ขึ้นน่ะ เฮ้ย แกว่งด้วยดิ ได้ไหมเอ้ยทำได้ด้วยอ่ะ พี่ยาก็ทำได้อ่ะ เอ้ย
ด่าเราไหมเนี่ย
สนุกไหม
จะด่าเราไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ พอแล้วเขาจะด่าป่ะ เอ้ย
มันมันในลมมันนะ
สนุกไหม
อย่างเงี้ย
ไปเขาจะด่าเราพอพอพอ อ่าไป
หลังจากที่เราเดินมานะครับจากชั้นที่ห้าต่อไปก็เป็นชั้นที่หกถึงเจ็ด แล้วก็จะเป็นน้ำตกสิริภพ นะครับน้ำตกสิริภพ ยังไงเนี่ย
อย่าหันมานะ
อันเดียวกันกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ แต่ป้ายบอกว่าเป็นน้ำตกสิริภพครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ว่าเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกับน้ำตกสิริภพ ทางสิ้นสุดแค่นี้นะครับทางไอ้ที่เป็นคอนกรีต ที่ทางอุทยานทำไว้ก็มาสุดสุดแค่นี้ตรงชั้นที่ห้าหลังจากนั้น
วิว ก็จะเป็นทางเท้าธรรมชาติ
พ้นต้นไม้สองต้นนี้นะครับก็จะเป็น เส้นทางธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
เป็น ดินนะครับเป็นดินภูเขาริมริมภูเขานะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกภูเขาหรือเปล่า <laughs> บ้านผมไม่เคยมีภูเขา <laughs> บ้านนอกมาก <laughs> ผมก็เรียกภูเขาหมดเลยบ้านผมมีแต่โคกตะป่า
ไหนบอกว่าอยู่ลอสแอนเจลิส
นะฮะ <laughs> ลอส
แอลเอ อ่ะ
แอล เอ ไม่มีภูเขา ไม่อยู่พื้นที่ที่ไม่มีภูเขาไง
อ๋อพื้นที่ราบ
เออพื้นที่ราบ
โอ้
เออพื้นที่ราบ ไม่ใช่พื้นที่ป่าภูเขา
โอ้สนุกอ่ะนี่
แต่เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าภูเขาเขาเรียกอ่ะ
เอาแล้วน้องเราไปถึงไหนแล้ววะมัวแต่เล่นชิงช้าน่ะเราอะ
โอ้ท่านผู้ชมครับวันนี้
อะไรอ่ะ
พันพืชไม้ขึ้นตามโขดหินนะ
ตอกตามเหลือบหินนะ
นะฮะตามหลืบหินก็แสดงถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ความชื้นของธรรมชาตินะครับ
พอสมควรเลย
อ่าพอสมควรเลยนะครับ
มีหอยทากด้วยน่ะนั่นน่ะ
มีหอยทากด้วย
หอยทากมันไม่เหมือนหอยทากบ้านเรานะเว้ยมันเป็นหอยทากอะไรอ่ะหอยทากอันวนๆเล็กๆอ่ะ
ไม่รู้เจอหรือเปล่าครับ อยู่ลึกๆอ่ะ
มีมีมีทากป่ะ ที่เหมือนอยู่เขาใหญ่นี้ป่ะน่ากลัวนะ
ไม่รู้ว่ามีทากหรือเปล่า
กลัว มันพื้นอ่ะมันจะมีทากไหมอ่ะ
อันนี้ก็น้ำตกเล็กๆอยู่ริมตลิ่ง นะครับ อันนี้ก็สำหรับ ให้นักท่องเที่ยวจับพยุงนะครับกันลื่นนะครับเพราะช่วงนี้รู้สึกว่า
มันจะสูงนะน้ำมันน่าจะลึก
ทางเดินอ่ะเดี๋ยวผมแผนกล้องกลับด้านหลังนิดนึงนะฮะก็จะเป็น ที่คับแคบซะหน่อยนะครับ ที่คับแคบซะหน่อยแล้วก็มีราวให้จับนะครับกันลื่น
จริงเนี่ยเขาติดติดป้ายประกาศด้วยอันตรายห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้อ่ะโดยปกตินะถึงอุทยานไม่ได้ปิดให้ลงเล่นน้ำแต่เขตเนี้ยก็มีป้ายเตือนด้วยค่ะว่าอันตรายห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้ มีป้ายกำกับไว้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ
แสดงว่าชั้นนี้ต้องลึกพอสมควรอ่ะ
ระวังหน่อยนะระวังหน่อยนะตรงเนี้ย
เลื่อนนะคะไม่มี เนี่ยค่ะ ห้ามเล่นน้ำตรงนี้นะคะ
อันนี้
น่าจะลึกชั้นที่หก
ชั้น ที่หกนะครับสาวน้อยหก มาฝ่อ ก็จะมีป้ายเตือนด้วยครับอันตรายห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้
แสดงว่าน่าจะลึกพอสมควร
แสดงว่า น้ำตรงบริเวณนี้น่าจะลึกนะครับน่าจะสันนิษฐานได้ว่า
ค่อนข้าง
น้ำบริเวณนี้น่าจะลึกพอสมควรนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาป้ายมาติดเตือนนักท่องเที่ยวนะครับว่า
ถ้าใครมาก็อย่าฝ่าฝืนเนาะ
บริเวณนี้ห้ามลงเล่นน้ำนะครับตรงชั้นที่หกนะครับ สาวน้อยหกมะฝ่อนะครับ เรา ตาม หนุ่มศักดิ์นะครับกับน้องกี้ไปนะครับ
ตามไม่ทันอ่ะ
ตอนนี้ผมตามไม่ทันแล้วสองคนนั้นนะไม่รู้ว่าไปถึงไหนกันแล้วนะฮะเดินออกหน้าก่อนไปแล้ว <laughs> ผมว่าแต่เล่นชิงช้าตามไม่ทันเลยครับเมื่อกี้นี้สองคนนั้นก็ มุ่งหน้าไปก่อนแล้ว
เอาเดินกลับมาซะแล้ว
น่าจะถึงชั้นที่เจ็ดแล้วมั้งครับ สองคนนั้น ผมอยู่ชั้นที่หกอยู่กับท่านผู้ชมตอนนี้
วนกลับมาแล้วนะ แต่งตัวนี่ไม่ได้เตรียมมาเลยนะเนี่ยวันนี้กะว่าจะไปเที่ยวนครสวรรค์ จะไปกิน Daifuku
โปรแกรมเราเปลี่ยนตลอดครับ
Daifuku ค่ะ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไป ชิม Daifuku ที่นครสวรรค์แต่
ขึ้นรถมาได้น้องกี้บอกหนูอยากไปเที่ยวน้ำตกอ่ะ
น้องกี้อยากเที่ยวน้ำตกก็เลยพาน้องกี้มา
จัดไป
ตรงนี้ก็จะมีป้ายเตือนบอกเป็นระยะระยะนะครับว่าห้ามลงเล่นน้ำ สันนิษฐานได้ว่าจากป้ายที่ติด ช่วงชั้นที่หกเป็นต้นมานะครับ ความลึกของน้ำน่าจะ พอประมาณได้นะครับ
น้องกี้จะเป็นลมแล้วครับพี่อุ้ม
เราก็เดินทางมาถึงชั้นที่เจ็ด
ชั้นที่เจ็ด
ของน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
มาเดือ
มะเดื่ออุทุมพร
คุณชุมพร
ครับ
ถึงแล
เรามาถึงชั้น้ที่เจ็ดเรียบร้อยเดี๋ยวไปชมความงามของชั้นที่เจ็ดกัน
ว แล้วก็เหนื่อยด้วยจะเป็นลมอ่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม
มันร้อนอ่ะ
อยากจะบอกว่า ตรงนี้ก็เป็นอีก ชั้นหนึ่ง
มุม
ที่น้ำตก
ชั้นหนึ่งมุมหนึ่งที่
ดูสวยมากครับ
สวยนะ
ที่สวยมากจริงๆ
ดูน้ำดิฟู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 
เดี๋ยวจะซูมให้ให้ดูนะครับ
โห ฟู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 เลยอ่ะ คือแบบต้องมาดูบรรยากาศจริงอ่ะ
เสียงน้ำนี่ได้บรรยากาศเข้ากับบรรยากาศมากครับเสียงน้ำเสียงน้ำไหล จากธรรมชาติ
แต่เสียดาย
กระทบโขดหิน
ที่เขาไม่น้ำหลากน้ำเยอะพอดีอ่ะ
เสียงน้ำกระทบกับโขดหินนี่ได้บรรยากาศมากนะครับ แบบดูแบบ
ดูดิคือร้อนอ่ะ
ร่มรื่นร่มรื่นธรรมชาติมาก
ร่มรื่นนะแต่ดูดูน้องอุ้มก่อนค่ะ
แต่ว่าจากการเดินขึ้นมาถึงเจ็ดชั้นนะครับ ก็เอาเหงื่อไหลซึมพอสมควร
ก็ พอสมควรค่ะท่านผู้ชมพอสมควรค่ะสิเป็นล่มบ่พี่น้องสิเป็นล่มบ่
เดี๋ยวเรามา ถึงเรียบร้อยแล้วเราเราจะเดินกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะจะกลับเดินกลับไป
เดินกลับแล้วนะคะ
ไปชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นเริ่มแรกที่เราเดินมา
เดี๋ยวขอตัวเดินก่อนนะคะ ขอตัวเดินก่อนไม่ไหวแล้วร้อนมากเลยอ่ะ